GPAS 5 Step ดิฉันได้จัดการเรียนการสอนผ่านกระบวนการ GPAS 5 Step เรื่องขิมจำลองตามศาสตร์พระราชา ที่สอดรับกับตัวชี้วัดของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ร้องเพลง เล่นดนตรีเดี่ยวและรวมวง โดยเน้นเทคนิคการร้องการเล่น การแสดงออกและคุณภาพเสียง โดยมีกระบวนการ 5 ขั้นคือ 1. ขั้นสังเกตและรวบรวมข้อมูล นักเรียนจะได้ศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับลักษณะของขิมผีเสื้อ มีการระดมสมอง รวบรวมความรู้จากสมาชิกภายในกลุ่ม และสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติม จากสื่อวิดีทัศน์เรื่อง วิธีการทำขิมจำลองเปเปอร์มาเช่ตามศาสตร์พระราชา 2. ขั้นคิดวิเคราะห์และสรุปความรู้ นักเรียนได้ร่วมกันประมวลความรู้ในทุกด้าน และสรุปความรู้ในรูปแบบ Bubble Map 3. ขั้นปฏิบัติ และสรุปความรู้หลังการปฏิบัติ ครูได้จัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์การทำขิมจำลองเปเปอร์มาเช่ให้มีขนาดเท่ากับขิมผีเสื้อของจริง โดยใช้ชุดแบบฝึกทักษะเล่มที่ 1 เรื่องขิมจำลองตามศาสตร์พระราชา และนำสู่การปฏิบัติจริงในชั้นเรียน โดยใช้ชุดแบบฝึกทักษะเล่มที่ 2 เรื่องทักษะพื้นฐานการบรรเลงขิม 4. ขั้นสื่อสารและการนำเสนอ นักเรียนได้นำเสนอผลงานที่สามารถนำไปใช้ได้จริง และประเมินผลการเรียนรู้รายบุคคล นอกจากนี้ยังได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้จากเพื่อนสู่เพื่อน เพื่อสรุปปัญหาอุปสรรคและการนำไปใช้ 5. ขั้นประเมินเพื่อเพิ่มคุณค่าบริการสังคมและจิตสาธารณะ นักเรียนได้นำนวัตกรรมขิมจำลองตามศาสตร์พระราชา ไปใช้ในการฝึกทักษะทางดนตรีไทย กับรายวิชาพื้นฐาน ที่นักเรียนทั้งระดับชั้นจะต้องเรียนรู้ และสามารถต่อยอดความรู้ไปสู่การปฏิบัติเครื่องดนตรีไทยได้ต่อไป